ตั้งใจว่าสิให้ลูกชายซ่อยพากย์เสียงคลิปครับมื้อนี้ เจ้าโตเพิ่นก็ยินดีหาวแฮงคักขนาด บาดว่าได้ไปเล่นกับหมู่อยู่หน้าบ้านเท่านั้นล่ะ เอิ้นมาจั่งใดก็บ่หัน เป็นแนวนั้นล่ะครับ ถ้าได้เล่นกับหมู่ คุณครูว่าอยู่โรงเรียนเพิ่นก็เป็นเด็กดีอยู่ เป็นคนฮู้บ่ดื้อบ่ซนปานใดว่าซั่น หันมาทางบ้านนั่นนะ เอาจนว่าเบิดพลังแต่ละมื้อ ส่วนนี้คือร้านประจำต้องแวะซุมื้อหลังเลิกเรียน ตามไปฮอดเฮือนเด้ครับ ถ้ามื้อใดบ่ได้อุดหนุนเพิ่น ลงทุนเดินทางไปขายให้ฮอดหน้าบ้านเลยครับ กลับมาถึงบ้านแล้วก็อ้อมข้างอ้อมแอวบ่ห่างไปไสเลย เคยติดแบบใดก็ยังเป็นแบบเดิมคือเก่า มีการอ้อนเฮาขอเบิ่งคลิปรถ 10 ล้อมันเด้ครับมื้อนี้ สมัยก่อนติดทีวี แต่เด็กน้อยซุมื้อนี้ติดโทรศัพท์ สำหรับลูกชายผมก็ให้เบิ่งเป็นเวลาอยู่ครับ กลับจากโรงเรียนมาต้องเฮ็ดการบ้านก่อน ตอนปิดเทอมนี่ติสิเฮ็ดจั่งใดดีครับพี่น้อง ผัดไทยคืออาหารเที่ยงของผมมื้อนี้ ร้านนี้ก็สิบ่มีอิหยังใส่เลยครับ นอกจากไข่กับเต้าหู้ บ่ว่าสิเป็นหมูหรือทะเลก็บ่ต้องสั่ง ผัดแบบดั้งเดิมเพิ่มเติมคืออย่างที่เห็น เป็นเมนูที่กินคู่กับตำบักหุ่งแซ่บที่สุดแล้วครับพี่น้อง มองเห็นแม่ค้าผัดไทยแล้วคิดฮอดสมัยแต่กี้ ผมเองก็เคยมีโมเมนต์เป็นพ่อค้าขายผัดไทยมานำเด้ครับช่วงหนึ่ง ซึ่งเมนูนี้ผมก็พอมีฝีมืออยู่คือกัน นอกจากนั้นก็มีหอยทอด ข้าวมันไก่ผมก็เฮ็ดเป็น ขายเทิงรถเข็นอยู่ตลาดโต้รุ่งครับพี่น้อง มองย้อนกลับไปก็เป็นความทรงจำที่ดี ในชีวิตนี้ผมก็ผ่านอิหยังมาหลายอย่างคือกัน ผัดไทยห่อนั้นกินอิ่มได้บ่จักคาว บ่คือได้กินข้าวบ่อยู่ท้องปานใด แต่ก็อดไว้ถ้าใส่ข้าวแลงเทื่อเดียว เดี๋ยวถ้ากินดูมันสิอ้วนขึ้นกว่านี้ สิบ่มีเสื้อผ้าใส่ตอนเปิดเทอม น้ำหนักเพิ่มตลอดเด้ครับช่วงเวลาปิดโรงเรียน วนเวียนอยู่แต่กับการกินการนอนเบิดมื้อ ส่วนนี้คือเมนูหนึ่งกับข้าวแลงคืนนี้ ข้อดีของการมาอยู่บ้านก็คือการได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันนี่แหละครับ กับข้าวสิแซ่บขึ้นอยู่กับว่ากินกับไผ ได้กินข้าวกับคนอยู่บ้าน อาหารธรรมดาแต่ว่าก็พิเศษครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีอีกมื้อหนึ่ง ซึ่งก็คือวันเกิดพ่อของผมเอง กินข้าวเสร็จก็เลยสิมีเค้กไปเซอร์ไพรส์ คนที่ดีใจหลายก็แม่นเด็กน้อยนี่แหละครับ สำหรับกันดั้มคือสิตื่นเต้นกว่าหมู่ แนมเบิ่งดูติล่ะครับ เต้นหาวว่าซั่น แล้วพากันเข้าห้องไปเซอร์ไพรส์พ่อใหญ่อาคม ปีนี้พ่อผมก็อายุครบ 59 ปี ก็สิมีเงินเดือนผู้เฒ่าแล้วครับปีหน้านี้ ลูกหลานก็บ่มีอิหยังสิให้นอกจากความฮักความห่วงใยเสมอ ขอให้พ่อพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุขตลอดไป อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลาน อายุยืนนานเป็น 100 ปีเด้อพ่อเด้อ เผลอแป๊บเดียวเวลาก็ผ่านไปไวคักขนาด จากเด็กน้อยก็กลายเป็นผู้ใหญ่ จากผู้ใหญ่ก็กลายเป็นผู้เฒ่า ผมดอกเลาขาวสิเต็มหัวแล้ว แนวนี้ล่ะเนาะครับ เขาเอิ้นว่าสังขารบ่เที่ยง เป็นแค่เพียงการสมมุติชั่วคราวเท่านั้น เพราะสุดท้ายอีหลีนั่นก็บ่มีอิหยังเป็นของเฮา เอาล่ะครับ สำหรับมื้อนี้ก็จบภารกิจแล้ว มีหลายสิ่งหลายแนวมาเว้าสู่พี่น้องฟัง แล้วจั่งค่อยมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ